ถูกไหม
ครับข้างในของ ข้างในของ
ฉีด
เอส พี Nano Plus จะเป็นรูปร่างจะเป็นอย่างนี้ครับ รูปร่าง
อืม
ถุงข้างในจะเป็นลักษณะนี้ครับบรรจุหนึ่งกิโลกรัมนะครับ
อืมอืม
หนึ่งกิโลกรัมก็เท่ากับพันกรัมนะครับ
หนึ่งกิโล
อ่าพันกรัมก็ถ้าบรรจุเป็นแคปซูลก็จะได้ หนึ่งพัน แคปซูลนะครับอ่านะครับเพราะว่าหนึ่งกรัมต่อหนึ่งแคปซูลนะครับ
อืม
ทีนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า เอส พี Nano Plus ตัวนี้นะครับ เมื่อละลายน้ำลงใส่น้ำ
สัตว์โลกทั้งหลายล้วนต้องเวียนว่ายตายเกิดตามกรรม เกิดเป็นคนต้องมีศีลธรรม ห้าข้ออย่างต่ำจดจำทำให้ เป็นกฎ ข้อหนึ่งนั้นท่านห้ามฆ่าสัตว์มันบาปมันบาปสองห้ามลักทรัพย์ไม่มีก็ อด ห้ามผิดกามนั้นคือข้อสามสี่ห้ามพูดปด ข้อห้าให้งดเครื่องดองของเมา กลับตัวไม่สายเริ่มต้นไม่ได้ กลายหนักเป็นเบา ชั่วเจ็ดที ต้องดีได้เรา ตัวอย่างดูเอาเรื่องราวองคุลี